ครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับศิลปินด้วยนะครับศิลปินด้วย นะครับครูสลาคุณวุฒิครูชัยรัตน์มณีโชตินะครับ ศิริตาพิยากรนะครับเชิญนะครับเชิญด้วย นะครับ ศิลปินนะครับถ่ายรูปร่วมกันทั้งหมดเลยนะครับศิลปินทั้งหลายนักร้องทุกคนนะครับเชิญเลยครับ ครับ เชิญนะครับเชิญนะครับพี่มิ่งมงคลนะครับพี่มิ่งมงคลศิรินาเกศรนะครับเชิญนะครับ เชิญครับ
มาลูกเรียกฝากลูกอันนี้ น้องจ๋าฝากน้องคน
อาจารย์ครับขอภาพ ขอเป็นภาพกำหนดการหน่อยครับ ครับผมขออนุญาตมองกล้องนะครับ1 2 3 นะครับ1 2 3 ต่อภาพจอดโอเคครับ1 2 3โอเคครับกล้องด้านหน้าเลย เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยครับ
อันนี้เป็นการถ่ายรูปนะเป็นที่ระลึกนะ มีใครบ้าง นะเราเป็น
ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณบริษัทไฟฟ้าไทยพร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารขอบคุณศิลปินแห่งชาตินะครับอาจารย์ชัยนาทผลิตโชคพร้อมด้วยครูสลาไพโรจน์ขอบคุณศิลปินนักร้องทุกท่านนักจัดรายการทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงาน แม่ผ่องศรีรุ่งอรุณคืนนี้นะครับซึ่งเป็นคืนที่2นะครับอย่าลืมนะครับเราจะบำเพ็ญกุศลศพคุณแม่ไพบูลย์ในวันที่ 24 เมษายนนะครับพรุ่งนี้สมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยร่วมกับครอบครัวของแม่แอมจุฬาภรณ์นะครับจะเป็นเจ้าภาพร่วมนะครับพรุ่งนี้เรากราบเรียนเชิญทุกคนมาร่วม งานกันอีกครั้งนะครับในคืนนี้นะครับ ส่วนวันที่ 21 นั้นจะเป็น เจ้าภาพก็คือสมาคมนักแต่งเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทย นะครับสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับในวันที่ 21 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่าน
อันนี้โจนัสนะโจนัสแอนเดอร์สันนะผู้ชมนะเขาเรียกว่าเขาร้องเพลงลูกทุ่งนะ อะไรป้า
ไม่มางัดพี่เขาลุก
นะนั่นน่ะดิ
เพราะขา
รถเคนไม่เอามา
นี่
ลืม
พอฉัน
เอารถเคนมา
อย่างนี้
เยอะเยอะเยอะ follow ผมเยอะ500 ล้านวิว มันเลยต้องใช้เยอะเยอะมาก แฟนคลับเยอะ ตามเป็นล้านล้าน มีไลฟ์ไปดูเป็นหมื่นนะเนี่ย
สุดยอดมากเลยค่ะ เยี่ยมเลย
นะอันนี้จะเผยแพร่ อันนี้สวดเสร็จเลยนะสวดเสร็จที่เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็ย้ายแยกย้าย นะก็จะมีคุณสิรินทาอยู่ นะครับ
ไม่ถ้าเกิดมาเดี๋ยวเราจะเอายา บริษัทเดียวกันแหละ
<laughs> เยอะเยอะ
แฟนเพลง แฟนเพลงอยากจะถ่าย
ไปถ่ายไปไว้
แฟนเพลง
นี่เนาะ นี่ไว้
มีคอย จับไป ป่ามาเลยป่ามาเลย
ดวงใจ
แล้วบอกมีข่อยขยาย
หมด โอ้ยาวเยอะหลายที่
ส่งได้พี่เยี่ยม เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกพี่คอยค่ะ แหมพอเรียกพี่คอยไม่หันบอกพี่คอยกลับไปสิ อุ้ยผมนี่ไม่เก็บปั๊บเก็บกันน่ารักจริง วันหลังไป วันหลังเข้าไปก็เรียกสิคะ วันหลังเข้าไปก็เรียกสิคะหนูอยากไปเก็บหน้า ได้ได้ได้เมื่อไหร่ไปพรุ่งนี้ไปเลย
ไปทางไหน มีไฟ
และนี่อยู่ที่งานนะครับงาน ของแม่ผ่องศรีวรนุชนะอันนี้สดเสร็จแล้วนั้นมีคุณสินธาวิยากร ที่อยู่ตรงนี้แล้วก็อีกหลายคนหลายท่านนะ ครับ บรรยากาศนะกดติดตาม นะ Subscribe ไว้นะครับวันพรุ่งนี้ก็จะมาชมกันเหมือนเดิมจะมาไลฟ์ทุกวัน แต่วันพรุ่งนี้ในช่วงเที่ยงจะไป ของดาราตลกอาชีเสียงหล่อนะช่วงเที่ยงจะอยู่ที่วัดอ่างแก้วนะครับอาชีเสียงหล่อนะปนกิจวันพรุ่งนี้นะครับ นะแล้วเย็นก็จะมาที่แม่ผ่องศรีวรนุชเหมือนเดิมนะกดแชร์กดติดตามไว้ท่านผู้ชมนะรับรองว่าไม่พลาดสื่อสารของมณฑลเพราะผมก็เป็นคนลูกทุ่งเหมือนกันนะแต่ก่อนแต่ไรก็เคยออกอัลบั้มเพลง นะครับ บรรยากาศนะผู้ชมนะโอ้โหห่างหายไม่ได้ทิ้งกันไม่ได้ เพราะที่นี่เป็นบรรยากาศที่ หลายคนหลายท่านนะจะรู้จักนะแม่ผ่องศรีเป็นอย่างดีนะนี่บรรยากาศนะผู้ชมนะอยู่ที่วัดไร่ขิง นะครับ
เดี๋ยว ใครอยู่ที่รถนะลูก
เป็นบรรยากาศนะผู้ชมนะบรรยากาศช่วงสุดท้ายนะวันพรุ่งนี้ก็จะมีสวดพิธรรมเหมือนเดิม นะครับอันนี้เป็นแม่ผ่องให้ไปดูใกล้ๆสักนิดหนึ่ง นะ ในบรรยากาศที่อยู่
มันเป็นความรักที่แบบว่าแน่นแฟ้นแล้วก็ค่อยๆ ไปเรื่อยๆนะเพราะว่าผมมาเมืองไทยตอนอายุน้อยๆนะ ยุคนั้นเนี่ยมันเป็นยุค 80เพลงสตริงหรือว่าเพลงป๊อปกำลังขึ้นมานะแต่ว่าผมอยู่ต่างจังหวัดนะ
กลับบ้าน ชนพี่เขา
ผมก็ได้ฟังเพลงลูกทุ่ง แล้วก็ได้ฟังเพลงลูกกรุงนะฮะ มันก็เลยเป็นอะไรที่ เราฟังแล้วได้รำลึกเราฟังแล้วได้
ก็ถ่ายไม่ไกล
คิดถึงเราฟังแล้วได้แบบ รู้สึกว่ามันขลังมากเลยนะฮะเพราะว่ามันเป็น ทุกเพลงนี้มันมีเรื่องราวทุกเพลงมันบ่งบอกถึงอะไรบางอย่างบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นมันเป็นชีวิตจริงเป็นจินตนาการมันเป็นลีลามันเป็นเรื่องราวที่ได้สืบทอดได้ถ่ายทอดออกมานะซึ่งสิ่งเหล่านี้ มันเหมือนประวัติศาสตร์เราต้องศึกษาไว้ หากว่าสมัยนี้เราดูแต่สิ่งที่เป็นปัจจุบัน แล้วสิ่งอื่นๆที่ถือว่าเป็นฐานสำคัญของการสร้างประเทศของทุกวันนี้ ถ้าเราไม่รู้จักมันเลยถ้าเราไม่ติดตามมันเลยมันก็น่าเสียดายนะ บางทีเราฟังไม่เป็นเราต้องหัดฟังให้ได้นะผมเป็นฝรั่งนะครับผมเข้ามาผมก็เป็นคนเพลงผมชอบเพลงตั้งแต่เด็กแต่ผมไม่เคยคิดว่าจะเป็นศิลปินนะฮะ ไม่ได้คิดว่าวันหนึ่งผมจะได้ยืนบนเวทีอลังการแล้วก็ขลังมากอย่างเพลงลูกทุ่งนะฮะแต่ในที่สุด สิ่งที่พาผมไปสู่จุดนั้นได้ก็คือความรักที่มีต่อประเทศไทยต่อ ความรักที่มีต่อคนไทยต่อและความรักที่มีต่อเพลงไทยนะเพราะฉะนั้นก็คือสิ่งเหล่านี้มันเหมือนมันเป็นการกดปุ่มอะไรบางอย่างกดปุ่มปั๊บนี่ก็คือใจเราก็จะย้อนไปถึงอดีตแล้วก็นึกถึงตอนนั้นเราอยู่ตรงไหนเราทำอะไรอะไรเงี้ยมันเป็นเพลงที่มีความลึกแล้วก็มีความ สมบูรณ์มากแล้วมันก็จะสร้างบรรยากาศของความรำลึกที่ต้องรักษาไว้ครับ
ขอกดปุ่มพลังเสียงสักนิดนึงค่ะในฐานะที่หัวใจลูกทุ่งขนาดนี้ค่ะ
เอากดปุ่มนะฮะแต่ว่าผมก็จะเป็น
เพลงอะไรดีคะ
<laughs> ลูกทุ่งนิดนึงนะฮะ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับผม ใบหน้า งามงามไม่ งานไม่นำเลยเข้า ตา ใบหน้าสวยล้ำค่าแต่ใจ กับหน้า ที่ กันไทย ใช่สวยใจดำ
โอเคไหม โอเค
เอาแล้วเอาจุดตกไปแล้วก็เอา
แต่เดี๋ยวทำบุญใหญ่
ได้ครับ ตอนนี้อยู่งานแม่ผ่องศรีวรนุชนะครับ ตอนนี้อยู่งานแม่ผ่องศรีวรนุช นะนี่บรรยากาศเนาะบรรยากาศ ยังไม่จบครับ นะนี่บรรยากาศท่านผู้ชมนะจะจบแล้ว
ตอนนี้ท่านหลวงพ่อแดงก็บอกว่าแล้วก็เจ้าคุณ
พระบัญชาใช่ไหม อ๋อท่านเจ้าคุณประสิทธิ์
ไปหรือยัง
น่าจะยังเดินอยู่ข้างใน
เห็นว่าอยากจะฟังเพลงสุคนบางกอกน้อย แล้วทุกคนบางกอกน้อย
แต่ตอนนี้อย อยากจะเชิญคุณโจนัสขึ้นมาเป็นเกียรติสักหนึ่งเพลงนะคะ
โจนัสยังอยู่
โจนัสเชิญหน่อยค่ะมาร้องเป็นเกียรติให้คุณแม่สักหนึ่งเพลงนะคะเรียนเชิญเลยค่ะ
เอาเพลง
เดี๋ยว
เอา
อยาก
ไปกับคุณโจนัสเลยนะ
เก้าอี้มาข้างหน้าดีกว่า
ตอนนี้เราคิดว่าตอนนี้ผู้ชมเยอะเลยนะคะก็ร้องให้คุณแม่ฟังนะคะเรียนเชิญลูกโจนัสเลยนะคะ
โจนัสมาด้วยวันนี้
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณ
เป็น นักร้องชาวต่างประเทศที่ร้องเพลงไทยชัดที่สุด
ค่ะ
โจนัสขอบคุณวันนี้ท่านอุตส่าห์มา
ไม่ทราบว่ามีคาราโอเกะหรือเปล่าจ๊ะพระอาจารย์
เพื่อ ครับ เพื่อแม่ผ่องศรีวรนุช
ค่ะ
ศิลปินแห่งชาติผู้วายชน
ค่ะ
และก็เป็นอดีต ราชินีเพลงลูกทุ่งคนแรก
ค่ะ
ของ